ไม่ถ้าเป็นมันเป็นได้อยู่แล้วก็ให้เป็นในนายกยังเป็นได้เลยกับปูมามีอะไรไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยยังเป็นได้
ครับ เออยังไงก็เป็นได้ใช่ไหมยังไงก็ประคับประคองยังไงลงสสนี่ได้แน่นอนใช่ไหม
ใช่มีมีคนประคองแต่สำคัญ
อ่า ครับ
คนที่จะช่วยเหลือ
อืม
เส้นสมองแตกถ้าที่จะจะจะอยู่ไม่ได้ตอนนี้เนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
ก็ถ้าถ้าถ้าเป็นก็เป็นได้แต่ว่าจะ จะจะอยู่เข้าสภาจะพูดตอบโต้เขาได้ดีหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อ่าก็คุณฉัตรชัยพูดเมื่อสักครู่นี้บอกอ้าวพร้อมที่จะวัด
อย่างคุณฉัตรชัยพูดตะกี้ผมว่าแบบไม่ไม่ใช่
พร้อมที่จะพิสูจน์ข้อมูลกับพานทองแท้หรือเปล่าแสดงว่าคุณฉัตรชัยเองก็มั่นใจว่าคุณโอ๊คเป็นสสในสภาเนี่ยไม่เป็นรองใครเหมือนกัน
ก็ใช่เวลาเวลาอย่างเงี้ยเวลาถ้าไปพูดตอบโต้ในในสภาจริงๆผมว่า
อืม อืมอืม
ไม่ได้แล้วสู้พวกทางประชาธิปัตย์ไม่ได้แล้ว
อ๋อต้องไปฝึกปรือการการพูดก่อนต้องไปผ่านสั่งสมประสบการณ์มาก่อน
เกม การพูดโอ้ใช่ ใช่ก็ดูที่ดูยิ่งลักษณ์เห็นเวลาเขาจะถามอะไรทีปุ๊บ พูดสองคำปุ๊บโยนให้ไอ้
อ่า
เล็กไอ้พวกลูกน้องพวกรัฐมนตรีตอบแทนหมดเห็นไหม
อ่า อ่า รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องอ่ะอย่าไปเรียกเขาว่าลูกน้องเดี๋ยวเขาไม่พอใจเพราะว่าเรื่องการพูดในสภาไม่ใช่เรื่องธรรมดามีเรื่องง่ายใช่ไหมแล้วประชาธิปัตย์แต่ละคนเนี่ย
ครับ ก็ ก็ใช่ก็ใช่ก็ต้องต้องก็ต้อง
ผ่านเบ้าหลอมการฝึกพูดมาทางนั้นนะฮะ
ไม่มันต้องมีข้อมูลไงต้องมีข้อมูลแล้วแล้วต้องต้องทำการบ้านอ่ะอย่างอย่างอย่างก็อย่าง
อืม ครับ เออ เออเออครับ
คุณปูเนี่ยก็จะทำการบ้านที่ไหนก็ไปเรื่อยเฉยแต่มีคนทำพูดทำตะคริปต์ไปให้เฉยเลย
อืม อ๋อแต่ว่าเวลาให้สัมภาษณ์สื่อหรือไปต่างประเทศเขาก็พูดเองเขาเหมือนกันนะคุณปูน่ะ
แต่ถึงเขาจะหนีอยู่เลยไม่กล้าโต้เขาเห็นไหม ก็เขาก็พูดได้เป็นบางอย่างเขาไม่ได้เขามีสคริปต์มานิดหน่อยอะไรเนี่ย
อ่าพูดได้เป็นบางอย่างใช่ไหมที่เหลือต้องให้คนเขียนให้ใช่ไหม
แต่แต่โต้ตอบตอบโต้ด้วยตัวเองได้คิดสดๆเลยมันไม่ได้อะ
ครับ อืมอืมอืมอ่ะเอาละขอบคุณนะครับคุณสมชายครับขอบพระคุณนะฮะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับเอาสองศูนย์หกศูนย์ยังอยู่ไหมฮะสองศูนย์หกศูนย์ครับ สองศูนย์หกศูนย์อยู่ไหมฮะ สวัสดีครับ สองศูนย์หกศูนย์อยู่ไหมฮะ แต่ว่าเจมไม่อยู่นะครับไปที่ห้าเก้าสามเก้าแล้วกันห้าเก้าสามเก้าครับสวัสดีครับ ห้าเก้าสามเก้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใครครับ
อ๋อจากจันทบุรีครับแมนครับผม
อ๋อจากจันทบุรีเหรอ่ะ
ครับผม
อืมอืมเป็นยังไงมั่งเรื่องของคุณพานทองแท้เนี่ยคิดว่าเขาจะลงสมัครจริงหรือว่ามันเป็นแค่เพียงแค่การโยนหินถามทางหรือทดสอบประชาชนว่าจะมีปฏิกิริยาต้อนรับหรือไม่ต้อนรับยังไง
อ๋อคือถ้าถ้าพูดตามหลักการนะครับคือเอาลูกอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยทุกคนเลยเนี่ยครับถ้าพูดถึง
อืม
ถ้าพูดถึงภาษีเนี่ยพานทองแท้นี่ผมว่าอยู่อันดับต้นเลยนะครับเราเราเอาใจช่างดูนะครับว่าระดับชื่อเสียงของลูกอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ต้องเอาแค่ลูกนักการเมืองนั้นถือว่ามันลดชั้นลงมา
อ่า ครับ
เอาลูกอดีตนายกรัฐมนตรีพานทองแท้เขาถือว่าเป็นเกรดเอเลยนะครับพูดถึงตำหลัก
อ๋อเกรด เอ เลยของประชาธิปัตย์เองคุณปลื้มยังไม่เห็นลงเลยคุณปลื้มอ่ะคุณปลื้มอ่ะน้องปลื้มอ่ะเออ
ครับผม คือถ้า คุณคุณปลื้มนะชื่อชั้นทางการเมืองเขาไม่มีนะครับเขาไปทางอะไรทางผู้หญิงทางอะไรไปนู่นนะอ้าวเราพูดกันตรงๆนะครับว่า
อ๋อเขาเป็นคนรักครอบครัวแหมเขาเป็นคนรักครอบครัวสร้างครอบครัวเออ
เออทางนู้นเลยแต่พาน แต่พานทองแท้เรื่องผู้หญิงเขาไม่มีเลยนะครับเขาไม่มีแต่เรื่องการเมืองเออเรื่อง
เหรอฮะ แน่ใจเหรอว่าคุณพานทองแท้ไม่มีเรื่องผู้หญิงเลยเนี่ย <laughs> ถามดูเฉยๆนะผมก็ไม่รู้หรอกอ่า
เออไม่ ไม่แต่แต่ข่าวเขาไม่เคยออกมาหน้าหนังสือพิมพ์เลยนะพูดถึงหน้ากันนะมันหายากจริงๆเลย
อืมอืม แสดงว่า
เคยมี
โดยชื่อชั้นการเป็นลูกนายกเนี่ยลูกอดีตนายกยังไงยังไงมันก็เป็นจุดขายอยู่แล้วยังไงยังไงก็ได้อยู่แล้วใช่ไหม
อืม โอ้ ใช่ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะอย่างคุณ
ครับ แล้วแล้วแล้ว ในฐานะที่เป็นนักการเมืองหน้าใหม่สมมติเข้ามาแน่นอนอาจจะโดนรับน้องอ่ะฝ่ายค้านก็ดีหรือว่าสสวก็ดีเนี่ยคงจะจัดหนักเพราะสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยการเมืองเล่นกันเนี่ยรุนแรงพอสมควรแล้วคุณโอ๊คเพิ่งเข้ามาเป็นน้องใหม่เนี่ยเจอจัดหนักเจอรับน้องใหม่เข้าไปนี่จะทนได้เหรอ
ผมว่าพานทองแท้นี่ไม่ธรรมดานะครับผมว่าผมว่าทีมงานของเขานี่ปึ๊กเลยนะผมผมดูใน
อืม
เฟซบุ๊ก นะในการต่างๆนี่
อ่า ครับ
คือไม่ใช่ธรรมดานะ
อืมอืม
อันนี้ที่เขาออกมาผมว่าแค่ย่อมๆนะครับผมเนี่ยแค่ย่อมๆเนี่ยแค่นั้น
อ๋อเหรอฮะ อ๋อนี่นี่แค่ soft soft นี่แค่อ่าประเภทแบบข้อมูลธรรมดาใช่ไหม
ขนาดออกมาที่ ดู ครับผม
ลึกกว่านี้อีกก็มีอีกใช่ไหมลึกกว่านี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วท่าน ใช่ ใช่ท่านท่านท่านลองดูที่นักการเมืองเก่าๆโดนพานทองแท้ที่ว่าเป็นลูกรุ่นรุ่นหลานแท้ๆยัง
เออ
ยังยังอยู่กันไม่เป็นสุขอะท่านและถ้าลงมาเล่นท่านลองคิดดูได้ขนาดไหนเอางี้ดีกว่าเอาในผมพูดตรงๆนะคือคือคืออยู่จันทบุรีเนี่ยฐานเสียงประชาธิปัตย์ตรงนั้นนะครับสสสามคนก็ประชาธิปัตย์อะพูดพูดพูดตามหลักกันนะ
อ๋อ ครับ อืม อ่า
แต่ผมว่านักการเมืองรุ่นรุ่นต่อไปที่น่ากลัวผมว่าพานทองแท้เนี่ยเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่น่ากลัวมาก
อ๋อเหรอฮะ โอ้โหนี่
อนาคตผมผมทายไว้เลยอนาคตนายกรัฐมนตรีประเทศไทยเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
ผมว่าสิบปีสิบปีข้างหน้าต้องมีชื่อพานทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรออ้าวเดี๋ยวเราจะจำไว้นะวันนี้มีคนพยากรณ์แล้วว่าพานทองแท้จะเป็นนายกรัฐมนตรีในอีกสิบปีข้างหน้าเดี๋ยวจะรอดูกันว่า
ครับผม ใช่
อ่า
แน่นอนครับผม
ครับครับเอาล่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะอ้าวมีคนพยากรณ์แล้วนะฮะอีกสิบปีข้างหน้าพานทองแท้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปที่คุณออนกาญจนบุรีนะครับคุณออนครับสวัสดีครับ คุณออนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ไม่ต้องถึงสิบปีหรอกค่ะ
ครับ ครับไม่ต้องสิบสิบปีแล้วกี่ปี
อีกสองอีกสองปีสองปีเขาก็เป็นได้ ริ้วล้อเขาเยอะแยะไป
อ่า อืม
คนป้องกันเยอะแยะไปค่ะ
เหรออยากให้คุณพานทองแท้นี่เป็นนายกรัฐมนตรีถึงขั้นนั้นเลยเหรอฮะ
โอ้ยทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ
ครับ
ขนาดยิ่งลักษณ์พูดไม่รู้เรื่องยังเป็นได้เลย
โอ้ยพูดได้พูดเป็นทำไมพูดไม่รู้เรื่องแม้ไปต่างประเทศก็พูดอยู่นะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเขาก็เนี่ย อาจารย์ประจักษ์คิดดูสิคะคุณพาราดอนพาราดาอะไรน่ะขนาดเด็กๆก็บอกเรียกคุณคุณโอ๊คแล้วคุณคิดดูอย่างคุณโตน่ะเขาก็พูดบอกว่าอะไรนะคะ
ครับ อืม อืม อ่า
คุณพจมานโอ้โถ ทำไมคุณเหตุคุณไม่ไม่ไม่ผลคุณไม่ดูเหตุมาก่อนมันเป็นยังไงทักษิณถึงเป็นอย่างนี้
แหมเขาอาจจะพูดว่าให้เกียรติก็ได้แหมอยู่กับ
โถตระกูลเนี้ยเขาเขาหนาพอค่ะอาจารย์
เออเหรอฮะ อ่าคุณคุณโอ๊กเนี่ยมีมีประสบการณ์พอที่เขามาเล่นนี่อย่างมันจะไม่ต้องไป
ฮัลโหล มันต้องประสบการณ์ค่ะอาจารย์
สั่ง ไม่ต้องมีใช่ไหมไม่ต้องมีประสบการณ์เลย
เงินตัวเดียว เงินตัวเดียวก็อาจารย์ดูสิคะขนาดยิ่งลักษณ์ไม่รู้เรื่องพูดผิดพูดถูกพฤศจิกาคมอะไรจะเป็นนายกได้
อ่า โอ้ นั่นเขามี train เขามีเทรนเนอร์ดีมีคนเป็น
ประเทศไทยเดี๋ยวนี้แย่แล้วแล้วคุณมาพูดว่า
back อยู่ข้างหลังอยู่แล้วเออเขาปั้นอยู่แล้ว
แนักการเมืองเดี๋ยวนี้โถแล้วก็นักการเมืองตอนเนี้ยที่ตระกูลนี้เข้ามามันเป็นยังไง
อืม ครับแล้วคิดว่าคุณโอ๊คเขาจะเล่นไหม
นะคะถ้าคนมีความคิดดีๆก็จะจะคิดดูนะคะ
คุณ คุณออนนะคิดว่าคุณโอ๊คเขาจะตัดสินใจเล่นการเมืองไหมเพราะฟังจากใครต่อใครวันนี้บอกคุณโอ๊คเขายังไม่ตัดสินใจเล่นเลย
โอ้ ย เขาว่าอยากจะเล่นอยู่แล้วคนคนนี้
อยาก อ๋ออยากจะเล่นอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วอาจารย์จักคิดดูนะคะไม่เท่าไหร่เขาต้องเป็นนายกได้แน่นอนเพราะเงินเยอะลูกน้องเยอะพวกเขาทั้งนั้น
ครับ อืม อ๋อเหรอนี่นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พยากรณ์ว่าจะเป็นนายกอีกคนหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ ประชุมสภาไปกลัวอะไรยิ่งรักไม่เคยเข้าเลย
อ๋อ
เขาเขาเขาหนาค่ะตระกูลนี้เขาหนามาก
ครับครับ
เขาไม่กลัวหรอกค่ะ
เขาเขาอาจจะเขาอาจจะอยากเข้ามาเล่นกะเล่นการเมืองรับใช้ประชาชนประเทศชาติก็ได้จะไม่ว่าเขาหนาเลย
โอ้ รับใช้เถอะคะถ้าคุณรับใช้ประชาชนจริง
<laughs> อ่า
คุณไม่ต้องพูดเข้าข้างพ่อคุณมากมายนะคุณแค่เอาเหตุผลมานั้น
อ่า
คุณก็มีมันสมองคุณก็ต้องรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อ่าอ่า ครับครับเอาเอาละเอาละคุณออนขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับอ่าขอบพระคุณนะวันหลังโทรมาใหม่นะเอากันพอหอมปากหอมคอ
ที่พ่อคุณไปอยู่นู่นเพราะอะไรเหตุอะไร ค่ะค่ะโถเขาเป็นได้
ครับขอบพระคุณนะขอบพระคุณครับอ่า
ยิ่งรักเออนั่นเป็นได้เลย
หอมปากหอมคอพอแล้วฮะสองศูนย์สี่สี่ครับสวัสดีครับสองศูนย์สี่สี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ใครครับ
หมออยู่มหาสารคามครับ
อยู่มหาสารคามนะอ้าวสักชื่อหนึ่งแล้วกันชื่ออะไรอ้าวชื่ออะไรก็ได้ชื่อลูกก็ได้อ้าว
ฮัลโหลครับ
ครับ คุณคนมหาสารคามอ้าวคุณโอ๊กเนี่ยอยากจะให้เขามาเล่นการเมืองไหมอ้าวโดยโดยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ครับได้ยินหรือเปล่า
เอ่อฮัลโหลครับ
ได้ยินได้ยินผมได้ยินคุณชัดเลยแต่ว่าคุณ
โอ้ได้ยินนะครับได้ยินนะครับ
อ่าได้ยินไหม
ได้ยินนะครับได้ยินนะครับ
อ่าได้ยินแล้วอ้าวถามว่าอยากให้คุณโอ๊กเนี่ยเขามาเล่นการเมืองไหมอ้าวอยากให้คุณโอ๊คเป็นสสไหม
คุณโอ๊คนี่ โอ้ยไม่อยากให้เป็นเขาก็ได้เป็นแหละครับพวกเขาเยอะ
อ๋อไม่อยากให้เป็นแต่ก็ได้เป็นแน่เพราะพวกเขาเยอะแม้คนมีพวกแต่ว่าไม่มีศักยภาพไม่มีคุณสมบัติไม่มีความเหมาะสมก็เข้ามายากเหมือนกันนะการเมืองเนี่ย
เข้ามา เป็นพวกเขาเยอะ ไม่ยากหรอกครับขอให้มีเงินสักอย่างมีพวกสักอย่างครับ
อ๋อเหรอขอให้มีตังค์สักอย่างเข้ามาเล่นได้อยู่แล้วเจ้าอย่างคุณโอ๊คเนี่ยมีพร้อมหมดทุกอย่างหรือเปล่า
ตามความคิดเห็นผมนะครับครับ ครับโดยเฉพาะ ทางภาคเหนือและภาคอีสานเหนือแน่นอน
ครับ อืม
ครับเพราะว่าประเด็นมันไม่ไม่มากครับประเด็นไม่มากก็แค่ว่า
คนคน ครับ ครับ
ก็คือตระกูลนี้เขาก็พวกเยอะแล้วก็มีสมาชิกเยอะ
อืม
ในพรรคเพื่อไทยก็เยอะฮะ
ครับ
ทั้งพรรคนี่ก็ถือเสียงส่วนมากคนอีสานก็ส่วนมากนะฮะ
อ๋อนั่นน่ะสิ
แล้วก็นิยมชมชูชมชอบเขาอยู่
ครับ
แต่บางครั้งคนที่ไม่ชมชอบเขาก็ต้องชมชอบครับเพราะว่าเงินเขาเยอะ
อ๋อคือคนชมชอบด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง ถึงไม่ชมชอบแต่ก็ต้องยอมรับเพราะตังค์เยอะ
ครับ
ครับผม
อืมแล้วคนอีสานเนี่ยคนอีสานนี่มีปฏิกิริยายังไงพอมีข่าวว่าคุณโอ๊คจะลงสสคนอีสานนี่อ้าแขนรับไหม
นี่ครับพี่แย่ที่ครับ อืมเรื่องนี้ผมตอบรับไม่ได้นะฮะแต่ว่าก็มีคนส่วนส่วนมากที่ชอบเขาเยอะ
เออก็นั่นดีก็ถามถึงคนอื่นด้วยไงว่าเขาเขาชอบหรือเปล่า
บางคนก็ไม่ชอบเหมือนกันนะฮะ
อ๋อบางคนก็ไม่ชอบอ่า
เพราะว่า ครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยช่วงนี้
อ๋อเหรอช่วงนี้ไม่มีอะไรดีใครเข้ามาเล่นก็ไม่เหมาะใช่ไหม
ครับไม่มีอะไรขึ้น ครับไม่ตอนนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นนะฮะ
เออไม่มีอะไรดีขึ้น
เศรษฐกิจก็ไม่ดี
อืมอืมอืม
พืชไร่พืชอะไรก็ไม่ดีไม่เต็มที่
ครับ
ราคาข้าวก็ไม่เต็มที่มีอะไรหลายๆอย่างครับ
อ่า ครับครับครับอ่ะเอาละเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังก็คุยกันใหม่นะพอดีเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับคุณคนมหาสารคามนะครับ
ครับผมครับผมครับผม ครับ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  ครับครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะฮะขอบพระคุณนะฮะอ้าวเดี๋ยวไปดูไอ้ เอส เอ็ม เอส กันสักเล็กน้อยครับไม่ต้องโทรมาแล้วนะฮะเพราะว่าสายเข้ามาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวขออ่าน เอส เอ็ม เอส สักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าหลายต่อหลายคนบอกว่าไม่ยอมอ่าน เอส เอ็ม เอส เลยนะครับนี่บอกว่า ดีจริงก็อย่าหลบเข้ามาเลยนะครับประประเทศบอกด้วยว่าอยู่ไหนจะไปรอรับอ่าอีกคนหนึ่งคนดีประกาศส่งเสริม คนไม่ดีให้จมธรณีอย่างนี้ก็ไม่ไหวอีกท่านหนึ่งบอกว่าท่านนายกเฉลิมรีบหายเดี๋ยวเหลี่ยมมันเปลี่ยนใจอดเป็นนะ อ่าไม่ใช่ท่านนายกเฉลิมท่านรองสิเออไม่ใช่สิท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแหมไปบอกเขาเป็นท่านนายกนะครับบ้านเมืองอาเพศเพราะพวกจุดจุดจุดบริหารนะครับการด่าและดูถูกคนอื่นไม่ได้ช่วยให้พวกคุณดูดีขึ้นหรอกนะอ้าวนี่ครับความเห็นอีกท่านหนึ่งนะฮะอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอนุสรณ์เอี่ยมกลับมาเปิดเพลงบ้านเราเถอะอ้าวอีกคนหนึ่งบอกว่าขอขอบคุณ ไอ บี เอฟ ที่ช่วยบริจาคฮะขอบพระคุณนะฮะนี่ครับ ก็ยังมีนะครับบอกว่าข้อความข้อความสกปรกหยาบคายออกมาจากจิตใจคนต่ำทรามว่าใครก็ไม่แน่ใจนะครับยังไง เอส เอ็ม เอส ก็ขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพหน่อยก็แล้วกันนะครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าพานทองแท้ลงใต้นายก ไม่ได้โม้อ่า อ่าไม่แน่ใจว่าต้องการที่จะสื่ออะไรนะครับบอกว่าถึงปชปจะขวางมั่วไป อะไรขว้างดึงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับบอกว่าโอ๊กเอ้ยข้ามเน็ตแข่งกันกับใบเตยก่อนก็แล้วกันอ้าวไปแข่งกับใบเตยไม่รู้ว่าแข่งเรื่องอะไรนะครับตระกูลชินวัตรนะครับถูกยึดทรัพย์ กรรมทันนะอ่ะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าเอาพิสิทธิ์เอาสีข้างถูสารแล้วนะยั่วเอาหน้าถูสิเพื่อฟุกนะครับอีกท่านหนึ่งเพื่อไทยเข้าวินได้เพราะแจกเงินอ้าวก็ไม่แน่ฮะไปว่าเขาไม่มีหลักถงหลักฐานก็ไม่ได้นะครับปชปปชชนะครับประชาชนเสียงส่วนใหญ่สนับสนุนอยู่แล้วค่ะลูกโอ๊กอ่านี่ฮะนี่น่าจะเป็นแฟนคลับนะครับแล้วก็ยังมีนะครับแพ้สู้ไม่ได้ไปโทษปี่โทษกลองได้ไงครับเนี่ยครับอารมณ์ทางการเมืองกับน้ำเน่าเพื่อปากท้องอ่าอีกท่านหนึ่งเอาประเทศมาเล่นเกมขวางโอกาสประชาชนได้รับโอกาสนะอ่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งฮะที่ท่านผู้ชมนั้นร่วมกันแสดงความคิดเห็นต้องขอบพระคุณจริงๆครับขอบพระคุณ ไอ บี เอฟ ฮาลาลฟู้ดนะครับฮาลาลแน่อร่อยจริงนะครับก็ให้การสนับสนุนชนทุกปัญหากับสามารถค่ำคืนนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมประจักษ์มงษาสวัสดีครับ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาปีนี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน เพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์